สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับ AA เรียก AA ได้ไหม ผมเรียก AA ทุกคันเลยอะถ้าแบบยิงเครื่องบินได้ผมเรียก AA ทุกคันเลยอะ เฮ้ยผมรู้สึกว่ามันโอเคนะ เดี๋ยวผมชอบ เดี๋ยวผมขอลองอะไรก่อน โอเค โอเค ผมลองทำอย่างนี้ ผมอยากรู้มันแบบเงยหน้าได้ขนาดไหน แล้วมันมีปืนเล็กไว้ทำไมอะอ๋อ มีปืนเล็กด้วย โอเค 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 คิดว่าเขาจะรอดปะ ก็คิดได้คิดครับเฮ้ยผมช่วยฆ่าเหรอ โอ้โห ยิงไปขนาดนั้น ให้ผมช่วยฆ่าพี่ชาย หน่อยเลยดิ ผมว่ามันต้องโผล่ใช่ปะ โอ้โห ซื้อหวยไม่ถูก ยิงไม่เข้า แย่ละ ยิงไม่เข้า ผมถอยเลย ไม่เล่น ไม่เล่น ยิงไม่เข้า ต้องเป็นเล่น ตัวเล็ก ตัวเล็ก ต้องไปเล่นตัวเล็ก อันนี้มันหนาเกินไป ผมจะแบบเนี่ยแหละ คอยแบบ support ทางอากาศ เอ้ย ไม่ใช่ คอยแอน คอย เอ้ย โอ้โห ถ้าด่านนี้เอาไออิดหนึ่งมานะ โคตรสุดอะ แต่อันนี้สุดกว่าผมจำรังระเบิดมันได้ อ้าว โอ้โห โอ้โห ผมจำรังระเบิดมันได้ แต่มันไม่แตก G6 นะ G6 นะ ไอเวน หลายรอบแล้ว หลายรอบแล้ว ตั้งแต่ผมยิงแบบ missile เอ้ย ยิงกระสุนใส่ missile แม่งไม่ระเบิด แต่เขาบอกว่าใน PC มันไม่ระเบิด โอเค ถ้าใน PC มันไม่ระเบิดก็ โอเค ผมรับได้ มึงจะเอากูอีกแล้วว่ากูก็เพิ่งมาเนาะ โอ้โห ตีนตะขาบแตกอีกแล้วอะ หัวร้อนนะ แต่เสียงดังไม่ได้ครับ ผมชอบเล่นตอนกลางคืน โอเค โอเค ได้อยู่ ที่นะครับผมมาละ โอ้โห ที่นะครับผมแพ้ไอ้เหล็กโง่ๆอย่างนี้นะ แรงเคลื่อน แรงเคลื่อน ใช่ไหม ถ้าเป็นเรือแรงขับน้ำปะ อันนี้แรงขับดินนี้เหรอ โอ้โห ผมกำลังจะฆ่ามันอะแล้วเพื่อนก็เอาไปกินอะ ร้อนไหม ร้อนดีไม่ได้เปิดพัดลมอะไม่ใช่ ไม่ใช่ ขยับมา ขยับมา โอ้โห ผมยิงโง่เอง ไอเวน อยากจะร้องไห้ มันเล่นผมแล้วเนี่ย เอ้ย ใครคันข้างในยังไม่เห็น Expose โอ้โหขี้ระเบิดเถิดเทิงนะครับน้องชาย เคยดูไหมรายการระเบิดเถิดเทิงอะ น่าจะ เอ๊ะ รุ่นนี้ทันไหม แต่ผมก็ยังไม่ใช่ ผมก็ยังเป็น Gen Z อยู่นะ ไม่ใช่ Gen Z นะ เอ้ย ผมก็ยังเป็น Gen Z นะ ไม่ใช่ Gen Y เอ้ย ขี้ระเบิดเลยครับพี่ชาย ใจเย็นนะครับ ผมก็ยังไม่ใช่ ผมไม่ใช่ Gen Y ผมเป็น Gen Z น่าจะทันแหละ เราก็ห่างกันไม่กี่ปีเองมั้ง ถึงผมจะแก่แล้วก็ตาม เขาพูดกลับกรอกมากอะ ถึงผมจะแก่แล้วก็ตาม แต่เราก็ห่างกันไม่กี่ปีหรอกมั้ง คืออะไรอะ คือข้างหลังคือกวนตีนเหรอ เอ้ย มันจะมาเอาผมข้างหลังอะ แต่ผมยิงไม่ได้ครับ โอ้ย ข้างหน้าก็มา ตรงนี้ เชื่อปะ เชื่อปะ เฮ้ย เออ ไปแล้วดิ ไอเวน อยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะ เดี๋ยวมันต้องโผล่มา ผมก็จะเล็งตรงนี้ กระสุนผมมาแล้ว กระสุนผมได้ละ โอ้ย โอ้โห แค่ตีนตะขาบแตก ไม่เล่นครับ ไม่เล่นครับ เล่นอย่างนี้ไม่เล่นดีกว่า ให้เพื่อนเราไปจัดการนะครับ เพื่อนเราไปละ เพื่อนเรายิง สวย สวย สวยแบบอาหมวยเลยนะครับเนี่ย ผมอยากได้ AA คันนั้น ผมจะทันไหม หรือเพื่อนเราจะรับไปทานไปก่อน ไม่น่าทันวะ อุ้ย AA 2คันเลยวะ ถ้าผมได้นะ โอ้โห ไม่ทันวะ อีกคันนึงพี่ขอได้ไหมอะ อีกคันนึงแบบน้องแบบขยับหนีมา ไม่ทัน เฮ้ย อาหมวย อาหมวยไปไหนแล้ว อาหมวยตายตรงนี้ มันมีคนมาเนี่ย โอ้โห ผมเช็คก่อน มันตายหมดแล้ว โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับ แล้วเราจะเจอกันในเมื่อวันที่ผมลงคลิปใหม่ บ๊ายบายครับ